ครับวันนี้มาเจอกับช่องคนเถื่อนพกเบ็ด วันนี้เราไม่ได้พกเบ็ดนะนี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนดูนะ อยู่ที่หาดเจ้าอูนะทุกคนนะที่จังหวัดกระบี่นะวันนี้เรามีแผนมาหอย กับแขกรับเชิญ นี่ เดี๋ยวเขากำลังแต่งตัวนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแขกรับเชิญคือใครนะทุกคนนะเขาเป็นสาวสวยนะ เรามาเริ่มหากันเลยนะเมื่อกี้เตรียมตัว แล้วก็ต้องถ่ายรูปก่อนในแขกรับเชิญเราคือใครดูนะมาดูหน่อย โอ้โหมืดมากทุกคนเดี๋ยว นี่ มืดเหมือนเดิมนะไม่เห็นเลย ร้อนมากทุกคน โอ้โหนี่เป็นเวลาบ่ายสามบ่ายสี่นะ นี่อุปกรณ์ของเราคือถุง เราต้องใส่ถุงนะทุกคนนะเพื่อความปลอดภัย ไม่หอยหา ด้วยว่ามีคนมาหาเนี่ย ไม่รู้หาหอยอะไรนะ หาที่
ทดลอง
ฮะ
ทดลอง
ถอดเลย ร้อน เอ๊ะ เอาถุง
อืมดีห้องเรามีแหละ
เอาเราใส่ถุงเด้อแล้วเป็นตากล้องไง อากาศมันเย็นเหลือเกินครับ ใส่เกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นมานะวันนี้นะ ไหนฮะวันนี้มาหาหอยอะไรครับ
ฮะ
หาหอยอะไรครับวันนี้
วันนี้ มาหาหอยชักตีน
อืม
หลัก
หอยชักตีนนะทุกคนนะ เวลามาทุกคนต้องนั่งรถเข็นมานะแล้วเดี๋ยวมาชักตีน มุกห้าบาทสิบบาท ไหนมีหลักการในการหาไหมหอยชักตีน
ๆฮะ
บอกคนดูหน่อยหลักการในการหา
ปากกาเนาะ
ใช่
ไม่มี
<laughs> วันนี้มาแค่สองคนนะทุกคนนะ แล้วรู้ยังไงว่าถึงไหนจะมีหอย
ส่วนมากมันจะอยู่ที่แบบว่า
หมายว่า
หญ้าทะเลนี้
อืม
หญ้าทะเลนี้
สาหร่ายเอ้ย
มีปลาอะไรอะ
ฝูงปลา
ปลาชิงช่างหรือเปล่า
ไม่ใช่ฝูงปลาอะไรทุกคนนะเต็มเลย น้ำแห้งนะมันออกไปไม่ทันนะ มาดูกันเลยมีปะ ว่าโทรศัพท์ตกจังถือแน่น ช่วงนี้มืออ่อน มึงก็หาเต็มเลยเธอเขาได้เต็มเลยเนาะ ตรงนู้น เฮ้ยเธอนี่ไข่ปลาหมึก
ไหน
นี่ โอ้โห เธอถ่ายโปรคลิปถ่ายโปรคลิป นี่ชี้ชี้ทำทำละเอียดชี้ หนึ่งสองสาม โอ้โหทุกคนไข่ปลาหมึกนะ
เฮ้ยเนี่ยอันเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ย
ดู เฮ้ย
มันนิ่มอ่ะ
เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
มึกอะไรเนี่ย
ฮะ
มันคือมึกอะไร
น่าจะเป็นหมึกกล้วยนะ
ไม่มีตัวด้วย
ใช่ เอาหมึกไหมเอาหมึกไหม เห็นหรือเปล่า
<coughs> ขออนุญาตนะคะ
หรือเดี๋ยวแตกดีมั้ง
ห้องก็อยากรู้มันมีตัวข้างในด้วย นั่นน่ะ
โอ้เยอะมากเลยก็แบบเป็นกิโลกิโลอ่ะดูนี่
มึกมึก
หมึกอะไร
มึก
หมึกกระดองหมึกกระดองหรือเปล่าหมึกกล้วยมีหมึกอยู่ข้างในตัวเลยนะดูนะ
ดูดิ เห็นปะ
เห็นตัวมีตัวเลย
ขาวๆอ่ะ
มันจะตัวใสๆตัวเล็กๆนะ
ยุ่งเลย
จะแตกนะเราไปเป็นธรรมชาติของมันเลย เยอะมากเลยนะ
เคยเห็นแบบกระจุงเดียวอ่ะแบบกระจุงเล็กๆอ่ะ เอาไป
เป็นมุมกล้องมานะเดี๋ยวเราพาไปดูปลาหมึกใหม่นี่เผื่อมันอาจจะไม่ชัดเมื่อกี้เพราะเราใช้อันต้าวายมันแปดล้านเองนะ มันน่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ นี่ทุกคน
นี่เห็นตัวปะ
กล้องนี้ชัดแน่นอน
นี่นี่นี่
นี่มีตัวด้วย ไหนตัวไหนตัวชี้
นี่
นี่ทุกคนเห็นตัวไหม เยอะมากเลยอ่ะ กล้องไม่ค่อยกล้องไม่โฟกัสนี่นี่ เยอะแบบ
นี่นี่
ไหนไหน หมึกตัวหมึกตัวนะ
นั่นนะ น่ะ
โอ้โหไหนข้างในไหมไปอย่ายุ่งเดี๋ยวแตก เยอะมากเลยทุกคน เมื่อกี้เราใช้เป็นเลน ultra wide นี่เราใช้เป็นเลนหลักนะทุกคนนะ ลองดู คุณเถื่อนรู้สึกว่าเลนหลักน่าจะกล้องน่าจะโอเคกว่านะ ถ้าเจอแล้วเรียกด้วยนะครับ
เขาเขาดูเขาดูช่องนั้นมา
ช่องไหน
เขาดูเขาดูอะ
อ๋อช่องช่องคนเดียนู่นเหรอสุราษฎร์
เขาเอาเฮ้ยมันอยู่ยังไง
<laughs> ไหนอ๋อไหนสอนนี่สอนคนดู
เดี๋ยวดู เขาดูไม่เป็น
น้ำแห้งมากเลยทุกคนนะ ร้อนนะ
ถ้าว่าถ้าว่ามันมีช่องรูติดติดมันคือ
พูดดังๆหน่อยก็ได้ ไปอะไร
อ๋อปู
เธอใจเย็นดิช้าๆหน่อยก็ได้เนาะกล้องโฟกัสไม่ทันอ๋อปุ๊บเลยชวน
ปู
เออ
นี่ไงนี่นี่นี่
ไง อ่านี่คนตัวแรก
นี่ นี่จะมาดูนะไม่รู้ว่าปูหรือว่าอะไร
มีตัวไหม
มีตัวด้วย
ไหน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 เดี๋ยวเจนี่
นี่ เห็นปะ
โอ้เห็นไหมนั่นนะทุกคน ไอตัวมันจะเบียดน้ำน้ำเอาใส่ถุงเหรอ
ไหนเอาถุงออกมาดิ
เอาเห็นเธอบอกคือมาแล้ว
เอาถุงเสือยิ้มเย็บอ่ะ
กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะผมต้องจับโฟกัสนะถือถือนี่เราถือกล้องอยู่
ไม่ได้เลย ไม่เอาอ่ะเอา
โอ้โหทุกคนอยากมาหา เราต้องขับรถได้แถมต้องมาถือของเขาอีก น้ำทีนี้ก็เริ่มลึกแล้วนะทุกคนนะกลัวโทรศัพท์ตกมาก ต้องถือให้มั่นคง ในนี้จะเริ่มหายากหน่อยนะเพราะว่าน้ำก็ประมาณลึกอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ย
ตัวเลย
เฮ้ยสองตัวเลยทุกคนเธอต้องเรียกคนดูมาดูก่อนดิ
ดู
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สองตัวนี่นี่นี่มีตัวนะ
แต่มันแลบออกมา
ก่อนเธอหยิบเธอต้องเรียกเขาก่อนดิ ไม่ professional เลยในการถ่ายทำให้น้องๆได้ดู เนี่ยได้สามตัวแล้วทุกคนนะนี่สามตัว
ตรงนู้นอ่ะจะมีเยอะ
ใช่ไหมเพราะคนไปหากันหมดแล้ว
ที่เก่า ที่เก่าที่พี่จำมา เธอมองที่เขาอะไรเขาบอกว่าเข็ม
ไม่เอาไม่ได้ใส่ถุงเท้า มันบาดจ้ะ เอ้ยเธอนี่อะไรวะ
อะไรนี่นี่มาดูมาดูมาดู
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ไปอะไร
เราก็เลยเท่าไหร่
โอ้โหทุกคน นี่
โอ้
ใหญ่เลยตัวเท่าไหร่ดู
ตัวใหญ่มาก ดู
โอ้โห ใส่ถุงครับ
ใส่ถุงครับ
เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวรวมๆมาทุกคนนะ เวลาเราไม่มากกว่านี้นะเฮ้ย ที่เท้าเขาอะไรวะเธอนี่ที่เท้าเขาอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างนี้ นี่
หยิบดิ
อะไรอะ
ไม่รู้อะไร
แม่พลาดแล้วไม่ได้มา แถวนี้ค่อนข้างเยอะทุกคนนะเพราะมีสาหร่าย ไม่แน่ใจนะหอยพวกนี้มันกินอะไรเป็นอาหารนะแต่เดี๋ยวที่สาหร่ายนี้เยอะเยอะ
ไปตรงนู้นดีกว่า
ตัวนั้นมาก่อนเลย อืม
อะไรวะ
ปลาเต็มเลยนะ นะ ตัวเล็กเหรอ โอ้
ใช้ได้
ถือรีบจังเขายังไม่ได้กดโฟกัสกล้องเลย
ไม่
อย่ารีบดิ น้องๆดูไม่ทันเลย นี่ถ้าคนเถื่อนหาเองทุกคนคนเถื่อนเจออย่างเดียวเลย คนเถื่อนอยู่ในป่าบ่อยนะเพราะเนี่ยที่ได้ฉายาคนเถื่อนเพราะคนเถื่อนอยู่ในป่าบ่อยนะ คนเถื่อนก็เลยแบบเซียนทุกอย่างทุกคนเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด ไม่นานเดี๋ยวเราจะมีแผนเดี๋ยว จะทำคลิปติดเกาะยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนนะแต่เรายังหาเกาะที่เราถูกใจไม่ได้ดิ อะไรอะ มีตัวปะไหนดู มาดูไหม
ไม่มีแล้ว
ไหนมาดูมา มาส่องดูโอ้โหไม่มีทุกคนนะนี่ ไม่มีตัวนะ ปล่อยให้ปูเสฉวนมาอยู่ ฮู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอหันหน้ามาฝั่งนี้มองไม่เห็น ย้อนแสง โอ้ เจอตัวทุกคนมีตัวไหม ไอ้นี่ หลอกดาว ไอ้เราก็นึกว่าจะหอยแครงตัวเริ่มเทิม อะไรวะ เราถูกหลอกกันมาหา เฮ้ยเธอเจอแล้วตัวหนึ่งนี่ นี่ทุกคน นี่นะ
อืม
อู้คุณเถื่อนเจอแล้วตัวหนึ่งมีตัวเปล่า
ตัวเล็กนิดเดียว
นี่เล็กก็เก็บเอาไหม คนเถื่อนนี่มันเก่งจริงๆเห็นไหมบอกแล้ว คนเถื่อนของจริง สายตาไวอย่างกับอินทรี มีปูก็ได้นะ โอ้โหทุกคนน้ำลึกกันนะตรงนี้นะหัวเข่า เริ่มจะมองยากกันเลยนะ เจอแล้วเหรอ
นั่นนั่นไง
มีตัวเปล่า
โอ
ไหน้นี่ มีตัวเก็บ เธอมันมาแล้วโอ้โหเป็นสิบตัวเลย เยอะมากเลยดู หน้าหาดดูเดิน
เจอแล้วนี่
เยอะเหรองั้นก็ถ่ายลิงแป๊บ เยอะมากเลยหน้าหาด เพิ่งเคยเจอลิงหน้าหาดที่นี่เนี่ย นะเขาบอกเขาเจออีกแล้ว ไหนเธอ จัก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  เอาอันนี้ก็ใช่เหรอ
เออดิ
เขาเดินพ้นเมื่อกี้เขานึกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไง
ดูตัวนี่ตัว วะนี่ตัว
มันมีตัวนะแต่ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก เราเดินพ้นมาเมื่อกี้ตอนนี้เราเดินมาเลย นี่อะไรที่เท้าวะ เราใช้เท้าหยิบมัน เอ๊ะนี่หอยอะไร โอ้โหเยอะมากเลยเธอเกินยี่สิบตัวแน่เลย
คือนั่น หรือเปล่า อ้าว
เจออีกแล้ว
ทำไมมันมีแต่ไซส์นี้อ่ะ
โอ้โห หาเก่งอย่างวะ คนเถื่อน
มาแล้วตรงนี้เยอะ
คนเถื่อนโม้ไว้เยอะทุกคนยังไม่เจอเลย คนดู เนี่ยอุ้ย ทุกคนดูนะ โอ้โห เฮ้ยเธอมันคู่กันนะ เฮ้ยเธอมันควัดกันเธอมันควัดกัน
แมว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 
เฮ้ยทุกคนมันมันกัดกันนะ
แมวแมวแมว
เนี่ยลิงลพบุรีกับลิงเมืองทองใช่ป่ะว่าจำข่าวผิดมาดูนู้นนั่นแถวนู้นน่าจะเป็นจ่าฝูงนะเยอะมากเลยดูดู โอ้โห ฮะ
ไปขึ้นกลับบ้านไปไป
เขาขึ้นไปบนเขา ไปเดินต่อมันไม่ลงมาหรอกน้ำมันกลัวน้ำพวกเนี้ย
กลัวน้ำ
ตอนลงน้ำก็
เดี๋ยวมันว่ายลง
ฮะ เราก็อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ กระตัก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 
ไม่ปวดท้อง
นะ โอ้โห หมึกอะไรครับหมึก
เดินมาฝั่งนั้นนะ
ได้ครับ โอ้โห มือเทพนะทุกคนนะ
ไม่รู้มันไหมว่ามึกไว้ได้ แต่อยู่มันมึกอันนะเดี๋ยวผ่าน
ใช่ครับ หมึกอะไรอะครับนี่
ไม่รู้จัก
โอ้โหตัวโคตรใหญ่ โอ้โห
มันไหนอ่ะ มันจมอยู่อ่ะ เนี่ยค่ะ
โหทุกคนดู
ไม่ใช่รู้จักหัวมึกอะไรคะ
หมึกกระดองไหมเธอนี่ ทุกคนโคตรใหญ่อ่ะ อันนี้มันมันอยู่ยังไงครับนี่เราเราหา
ลองเทม ดูเฉยๆนี่ค่ะ
นั่นนั่นนั่นปอนในนั่น
ไม่ใช่เคยมานี่ค่ะ
อืม
มาสักครั้งแต่ว่าไม่ไม่เคยได้มึกแบบนี้
ผมว่าเป็นหมึกอะไรครับที่หา
จะเป็นมึกไส้ค่ะกับมึกตัวเล็ก
อ๋อ
ๆอันนั้นมันผลอันนี้ก็ใหญ่มึกอะไรมึกกระดอง
น่าจะหมึกกระดองครับนะ ดูดิ
ซึ่งมึกกระดอง
ตัวใหญ่
ถ้ามึกไส้มัน
ตรงนู้นน่าจะมีเว็บไซต์ ที่เธอตกได้อะ
เราตกได้แถวนี้
ตรงนู้นน่าจะ
นี่เขาทาครับทุกคน
ไม่ยังเลย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นู่น ตัวใหญ่เลยเธอ อะไรวะเธอมันเหยียบหอย เฮ้ยเธอ เนาะ นี่เขาจะอีกตัวนึงนะ
ไม่อะไร
ไม่รู้ยังไม่มีตัวใดนี่นี่
ไม่ไหวอะไร
<laughs> กินไม่ได้เหรอ
นี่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  ไปมั้ง
ให้เธอเขาต้องหาฉมวกมาใส่หมวกแล้วมั้งตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่มันยังไง
เราเพิ่งรู้ว่าแทงกันอย่างนั้นเลยนะ เพิ่งเคยเห็นนะจ๊ะ เราขึ้นบกกันแล้วก็นะ เธอหมึกกระดองก็โลสองร้อยกว่าเลยนะ Amazing มากคนที่เราเคยเห็น ทำไมถือ
สุดแล้ว
อ๋อถือให้เขาเนี่ยเช็ดมือเปียกแห้งก่อนเช็ดมือให้เปียกเลยมั้ง เดี๋ยวเราก็ต้องมายืนฝั่งนู้นมองไม่เห็น เห็นหน้าเขาไหม แล้วก็ มาดูผลประกอบการวันนี้นะเตือนเหนื่อยเดินเหนื่อยเพิ่งกินอิ่มๆแล้วก็มาหาหอยเหนื่อยมาก นี่เจอได้วันนี้ โอ้ก็ประมาณสิบกว่าตัวนะสิบ ไม่ถึงยี่สิบตัวนะ ไว้ก็ นี่ เฮ้ยเขาเตือนปล่อยเมือกมาเต็ม ไปทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้คนเดือนด้วยนะคนเดือน หมดแรงทุกคน อืมนะทุกคนวันนี้เราเจอเป็ดของไปแหวกมากเลยนู่นเขากำลังแทงหมึกนะทำแพนไปดูแพนไปดู นี่ เรามาหาหอยนะทุกคน ไปในคลิปหน้าเราต้องมาหาหมึกมั่งนะทุกคนนะเพราะเจอไซส์ใหญ่ๆนี่ มันเป้งเลยไป สวย